สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะกับเราทั้งสองคนนะคะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ ค่ะ
บูสุริรัตน์จุนทองแท้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พลอยวิภาสอนเลี้ยงอำนวยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ
อะยังไงล่ะ
มาบอกสำหรับน้องๆวัยรุ่นเลยค่ะ
อะถูกต้องค่ะ
ในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจ
ใช่แล้วนะคะเพื่อที่จะอนาคตของเราเนี่ยจะได้สดใสนะคะ
ใน ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งนะคะ ที่
ค่ะ
เราสามารถดูดีได้ก็คือความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง
ก็ดูอย่างทรงผมวันนี้เราทำมั่นใจเกิ
เออ เรามั่นใจกันมาก
น แน่นอนนะคะสำหรับทรงนี้ทำ
อืม บางทีเราไม่ต้องสวยก็ได้น้องบูแต่เราแค่พกความมั่นใจมารับรองได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็แบบว่าเกินร้อยแล้วใช่ไหมเออ
เต็มอยู่แล้วแน่นอนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ
อืม
ความมั่นใจจะต้องอยู่ในทางที่ถูกที่ควร
ถูกต้อง
ไม่ใช่แบบว่าไป
ดูดบุหรี่ฉันมั่นใจมากเลยตามถนนอะไรไม่เลิศ
อันนี้ไม่โอเคเลยนั่นเองนะคะอ้าวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ8
อือหือ ค่ะ
step ค่ะสร้างความมั่นใจนะคะก่อนริรักสำหรับวัยรุ่น
อือหือ
นั่นเองนะเราก็เป็นวัยรุ่นอยู่ฟังได้แน่นอนนะคะนี่เลยค่ะเขาบอกว่าจะทำยังไงดีล่ะคะเมื่อมีการแอบปิ๊งหนุ่มๆนั่นเองนะคะที่สาวๆหลายคนนะต่างหมายปองนะเพราะว่าหนุ่มคนนั้นช่างหล่อ
อ่ะถูกต้องค่ะ อ่าฮะ
perfect อยู่สูงเกินเราจะเอื้อม
อ้า ย ฟินนั่นแหละ
นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น
จากกันสอกอ่ะ
เจ๊ Korea เลยนะโอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเจ๊มีความมั่นใจอย่างนี้
โอ้ฉันชอบมากอ่ะ มีความมั่นใจ
กึนซอกอาจจะชอบก็ได้
ปีหน้าไปแน่นอนเกาหลี
เกาหลีใช่หมูกระทะ
ใช
หมูย่างเกาห่ลีอะไรอย่างนี้
ตรงเนี้ยแหละสมทรงไม่ใช่
<laughs> นี่
ฉันจะไปหาจางกึนซอก
แน่นอนเลยนะคะกดไลค์ก่อนเลยสำหรับเจ๊ในเรื่องของความมั่นใจเห็นไหมว่ามั่นใจก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยากจะทำเลย
อืม อ่ะแน่นอน ถูกต้องฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะต้องมีแฟนอย่างจางกึนซอก
นั่นเองค่ะ <laughs> เจ๊ ยังไงก็พาน้องมาแนะนำให้รู้จักด้วยถ้าประสบพบเจอแล้วอะไรอย่างนี้
บางทีอาจจะเหมือนแบบว่าต้นติงโหนงอะ
ค่ะ <laughs> นี่แต่เขาบอกเลยนะคะแล้วสาวๆพวกนี้นะคะพอเจอผู้ชายที่เราแอบปิ๊งนะคะเพราะว่าเขาหล่อสูงเกินอะไรอย่างนี้เกินกว่าที่เราใฝ่ฝัน
เออ ไร้ความมั่นใจแหละอืมเขาดีกับเรามากจนเกินไปอะไรเงี้ยอืม
ใช่จึงทำให้เราเนี่ยนะคะ แน่นอนเลยจึงทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
อ่ะถูกต้องบู
อย่างน้องพี่โดมมาจีบไงแล้วพอพี่โดมมาจีบใช่ไหมโอ้ไม่เอาเดี๋ยวเป็นข่าวนู้นนี่นั่นไหนจะน้องเพชรอะไรอีกมากมายเลยก็เลยไม่มั่นใจ
น้องเพนคะ น้องเพนคะเอาพินมาเดี๋ยวพี่ให้ <laughs> เอาน้องเพนไม่ใช้เราพี่น้องเพนใช้ iPhone มีนะคะ WhatsApp กันได้
แน่นอนกันไปนะแต่คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ
เออ โอ้ตายแล้วน้องบู
ยังย้ำยังคงย้ำ
บูค่ะ
เดี๋ยวพี่โดมก็จะเสียหายล้อเล่น
บูค่ะพี่โบพี่โดก็หยุดสูงเกินเอื้อมไปแล้วนะ
นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตนเอง
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาบอกค่ะสำหรับ8 step เลยนะคะเรียกความมั่นใจให้กับสาวๆค่ะ
อืม ค่ะ
step ที่1
อ่ะยังไงล่ะ
นั่นเองนะคะยังไงดีเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าต่อยตั้ม
ต้อยต่ำ
เจ๊
นี่หล่อนเล่นมุกใช่ไหมฉันรู้
โม โม
ต่อยต่ำมาต่อยตั้มเอ๊ะฉันก็ว่าต่อยเธอหล่อนไปต่อยคนชื่อตั้มทำไมหล่อนไม่ชอบเขาหรอ
อ่า
หล่อนไม่ผิด
เยี่ยมมาก เจ๊ชอบเจ๊ตรงเนี้ยแก้ทันมากๆเลยอะ
ต้องกดไลค์ให้ฉันนะ
เหงื่อเกือบตก
ต่อยตั้มคนชื่อตั้มไม่ทำอะไรผิดมากมายเนี่ย
อะไร นี่ นี่เขาบอกว่า
เออ
ไม่มีคำว่าต่ำต้อยเออต้อยต่ำ
ต่อยเอ อ ถูกต้อง
นั่นเองเออคือคงย้ำกันอยู่นะคะ
อ่ะถูกต้อง
เดี๋ยวคุณครูลำปางโทรมาหนูขอโทษด้วย นี่
อ่ะต่อเออ
อ่ะ นี่เลยนะคะเขาบอกว่าแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองเพราะสาวๆหลายคนนะชอบดูถูกตัวเองเขาว่าอย่างนี้เลยค่ะโปรดจำไว้ให้แม่นใส่สมองของคุณไว้เลยนะคะว่าถึงคุณจะไม่ได้วิเศษเลิศเลอมาจากไหนนะคะแต่คุณห้ามดูถูกตัวเอง
อืม อ่ะใช่เขาบอกว่าเป็นการดูถูกตัวเองเนี่ยคือแบบว่า
ใช่
ทุกสิ่งแล้วขนาดตัวเองยังไม่รักตัวเองยังแบบว่าไม่เทิดทูนเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเทิดทูนใครได้หรือว่ารักใครได้เหมือนกัน
อ่า ค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเมื่อเราคิดว่าเราดูถูกตัวเองเราต่ำทีนี้มันจะทำให้ตัวเองดูต่ำ
อืม อะไรน้องบอก
และที่หน้าตาเหรอ
เปล่าความคิดเมื่อตะกี้แค่ช็อตเดียวเอง
เอ อ ได้เลยนะดูสวยเลยหัวใจสวยมากเออไม่แต่เขาบอกไว้เลยนะคะเพราะว่าจะทำทีเนี้ยเราก็จะปฏิบัติตัวเองนะคะเหมือนตัวเองเป็นคนต่ำต้อยฉันไม่กล้าฉันต้องคอยแอบมองเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย ไลค์เลยเออ อืม อืม เออจริงเขา สูงกว่าเราทุกอย่างเลยอะแม้กระทั่งส่วนสูงอะเออใช่
เออเขาสูง 180ใช่ไหมเขาสูง <laughs> เอ
แม้กระทั่งความสูงอะแล้ว
อ
เขายังแบบว่ายืนบันไดขั้นสูงสุดกับเราด้วยอะไรเงี้ยฉันอยู่ข้างล่างไม่ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องทำตัวเองให้ดูมั่นใจให้ดูว่าเราก็มีดีถึงเราไม่ได้รวยไม่ได้สวยเท่าเขาแต่เราต้องดูเป๊ะอ่า
ไม่ใช่อย่างนั้น ใช่ค่ะ สาวๆนะคะที่ดูรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะนำนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็เชิดไว้ค่ะเมื่อนิดนึง
ค่ะ ยังไงคะ เมื่อยไหม เมื่อยมากเลยนะคะเนี่ย
เชิดไว้ว่าเราสวยแล้วเราทำได้
เป๊ะมากเลยเจ๊ชอบเจ๊ตรงนี้แหละอ่ะ
อืม ค่ะ
มาดูข้อที่2นะคะเขาว่าไงรู้ไหมคะกล้าที่จะเสี่ยงค่ะ
อ่ายังไงล่ะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คิดว่าเอ๊ะแทงหวยแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ขอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกัน
โทรกับเล่นบ้านทุ่งไม้เคาะอะไรอย่างฉันไม่รู้จักจริง ฉันไม่รู้จักจริงฉันมีไม้ใช่หรอ
เจ๊ เขาบอกว่าไงรู้ไหมอย่าขยี้มุก
ไม่ใช่
มันจะหามาก
อ่ะต่อ
นี่ เขาบอกว่ากล้าที่จะเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
คุณควรจะลองเสี่ยงนะคะเพราะในชีวิตคุณเกิดมาแล้วทั้งทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลองดูถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เท่าทุนไปแต่ถ้าได้ก็ถือว่ากำไรของชีวิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนตัวเอง
อืม อ่ะถูกต้อง อ่ะใช่ อือหือ
กับประสบการณ์นะคะกับการลองเสี่ยงนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะไขว่คว้าอาจจะถึงก็ได้
อืม บูมีพี่คนหนึ่งสอนพี่ว่า
ยังไงคะ
สมมติว่าน้องบูไปแอบปลื้มคนเนี้ยแล้วบูบอกว่าทำไมเราไม่ลองเป็นฝ่ายที่เลือกเขาบ้างก็คือเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาบ้าง
อืม ค่ะ อ่า เลือกแล้วไม่ได้เขาไม่เอา
ไม่ใช่ แบบอ่ะเราจะได้รู้ว่าอ่ะเราไม่เหมาะกับเขามันจะได้เป็นการตัดสินใจเลยว่าอ่ะคุณไม่เหมาะกับฉันอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณไม่ชอบฉันโอเคแค่นั้น
ยังไง อ่า ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าบางคนอ่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเราอ่ะไม่กล้าที่จะจีบฝ่ายตรงข้ามก่อนเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเราเหมือนแบบว่าเป็นฝ่ายที่โดนเลือกตลอดเวลาผู้ชายสามารถเลือกที่จะจีบเราได้
ค่ะ ใช่ อืม ไม่จริงเลยเราต้องสวยเลิศ
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ใช่ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้หญิงคะถ้าชอบใครนะคะชี้หน้าเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าเราเป็นฝ่ายที่สามารถเลือกเขาก่อนได้
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่หนูจะเข้าไปหนูก็ จีบฉันจะขอจีบ
อ๋อ อ๋อ
เจ๊ เหมือนคุณเจ๊ใช่ไหมที่ไปซื้อเครปจะไปขอจีบผู้ชาย
เออ อ่ะถูกต้องไม่ใช่
<laughs> อ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะเขาว่าอย่างนี้เลยนะคะอย่าทำตัวเป็นแม่พิกุล
ค่ะ โอ้ยังไงล่ะล้วงผ่อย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 อย่างเงี้ยเหรอ
แม่พิกุลเดี๋ยว อ่านแน่นอนเลยเขาบอกว่าเพราะคนนะคะ เพราะคนที่จะดึงดูดใจจากคนที่เราแอบชอบได้นะคะจะต้องมีความโดดเด่นนะคะมีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ
อ่าฮะ
ไม่วางตัวเป็นเฉยนั่งเงียบฟุ้งฟิ้งไม่กล้าพูดนู่นนี่นั่น
ต้องเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เริ่ม่แรก
ใช แน่นอนเลยนะคะเพราะเรามัวแต่แอ๊บแบ๊วสวยโอ้เดี๋ยวดอกพิกุลจะพูดไม่กล้าจึงไม่กล้าอย่างนี้ก็นั่งต่อไปแล้วค่ะเขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วล่ะค่ะอันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าอย่าออกตัวแรงแต่ว่าอย่าออกตัวแรงเดี๋ยวมันจะดูไม่งามยังไงเราก็เป็นผู้หญิงเราเป็นชาวไทยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องควรที่จะรักนวลสงวนตัวค่ะ
อืม อ่ะต้อง อืม อ่านั่นเอง อ่ะถูกต้องอือหือ ค่ะ อยู่ในความเหมาะสมดีกว่า
แน่นอนเขาว่ากันอย่างนี้ค่ะหรือว่าคุณอาจจะมีมนุษยสัมพันธ์ดีเขาไปคุยเขาไปทักทายเขาไปนู่นนี่นั่นนะคะไม่ใช่บอก
อืม อือหือ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าชู้สาวก็ได้แต่ว่าจะเป็นในลัก่ษณะของเพื่อนก็ได้นั่นเอง
ใช จะเขาบอกว่าจะทำให้คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเย้ายวนมากเลยล่ะค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพราะคนเนี่ยจะชอบคุยกับคนที่พอคุยแล้วคุย
อู้ใช่ ใช่ น่าสนใจ friendly
แน่นอนกับเราไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้ไม่เอาไม่รู้จะอะไรอย่างงี้มันก็แบบเออ
ไม่เอาอะยิง สวยมากเดี๋ยวคุณผู้ชายจะสวยมากหล่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าข้อ4นะคะก็คือรอบรู้และสนใจในทุกๆเรื่องค่ะเขาบอกว่าต้องพึงหานะคะในเรื่องของความรู้เพราะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชายนะคะเขาจะหาผู้หญิงนะคะที่จะเป็น่คู่ครองของเขาหรือว่าจะเป็นภรรยาในอนาคตเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าความสวยหรือว่า
เออ อ่ะค่ะ ค่ะ ใช สวยใสและสติมันเอาไปแล้ว
เออสวยใสแล้วสิแต่ว่าคุณผู้หญิงสมัยนี้นะคะต้องมีในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองไม่จำเป็นจะต้องสวยน้องบู้สังเกตหลายๆคนที่มีความมั่นใจในตัวเองคุณตุ๊กกี้ทำไมเขาถึงโด่งดังมาถึงขั้นนี้เพราะเขามีความมั่นใจในตัวเองนะคะและที่สำคัญค่ะเขามีความรอบรู้นั่นเองค่ะสติปัญญานะคะสามารถทำให้เราดูดีได้
ค่ะ อืม อืม แน่นอนนะคะ ค่ะ สำคัญสุด ใช่
อืม
ผู้หญิงไอไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะผู้หญิงที่
อะไรก็ได้ไม่เลิศแล้วเดี๋ยวนี้
แบบนี้มันดูน่ารำคาญไม่ต้องผู้ชายมองเรามองเลยอะไรของเธอเธอมีความคิดในหัวสมองบ้างไหม
อืม อืม อะไรก็ได้ อยากกินอะไร
อะไรก็ได้
คิดอะไรก็ได้นะอยากกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เลิศบอกไปเลยค่ะว่าวันนี้ฉันอยากกินข้าวขาหมูฉันอยากอ้วนอะไรอย่างนี้เออค่ะต่อมาค่ะเขาบอกว่าท่วงท่านะคะให้ดูสง่างามมั่นใจนะคะสร้างความดูดีให้กับตัวเองได้ค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีนะคะเราก็แบบกระมิดกระเมียนมากจนเกินไปก็ไม่เลิศเราต้องนั่งหลังตรงๆผู้หญิงที่นั่งหลังตรงจะสามารถจะดูดีและก็จะดูสง่างามนะคะ
อืม ใช่ เออเป๊ะว่ากันไปค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เออบางคนเป็นจริง แน่นอน อ่านี่ แล้ว
ในส่วนของคำพูดต้องเป็นคำพูดที่สุภาพจะด่าใครก็ต้องด่าสุภาพ
ค่ะ อืม อืม โอ้โหแน่นอนเหมือนคุณหญิงนะคุณดี
ใช่แล้ว ต้อง เออใช
แบ่บคุณเรื่องเลยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูแบบว่าดูมีเสน่ห์ดูมีสง่าอ่านั่นเองค่ะ
เป๊ะมากใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะหมั่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจ
อืม
ทำไมรู้ไหมน้องบูไม่ใช่บอกว่าเราต้องการที่จะแบบว่าให้เขามาชมเรากลับอย่างนี้มันไม่ใช่
มาปลอมอยู่ มาเราไม่ มาเราไม่จำเป็นตรงนั้นเอาวันนี้เจ๊สวยมาก
ใช่ เอองี้ก็กัดฟันกรอบๆไป
อย่างงี้ เออเออ
น้องบูค่ะเขาบอกว่าตรงนี้นะคะยังไงเขาบอกว่าอย่าสงวนคำพูดชมเชยคนอื่นนะคะไว้เพื่อตัวเองค่ะถ้าคุณชื่นชมใครนะคะจงแสดงออกมาอย่างเปิดเผยค่ะเพื่อในที่สุดแล้วนะคะคำชมเนี้ยอาจจะหวนกลับมาหาเราในวันหนึ่งแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าชมไปเพื่อให้เราสบายใจหรือว่าเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าวันนี้เขาเป๊ะนะเราก็จะเป็นการรู้สึกดีต่อกันเป็นการสานสัมพันธ์ต่อกันก็อาจจะแบบว่ามี
ค่ะ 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 อืม อืม อ่าอันนี้โอเค ค่ะ
มนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเราคนอาจจะไม่เคยถูกกันแล้วแบบว่าบูอาจจะชมพี่ใช่เราอาจจะดูดีแล้ว
อืม เฮ้ยวันนี้เธอดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกดีทั้งคู่นะอืม
ถูกต้อง นั่นเองค่ะต่อมาค่ะเขาบอกว่าหยิบใจเขามาใส่ใจเราค่ะตรงนี้ยังไงล่ะ
ค่ะ อ่าแน่นอนสำคัญ
เราต้องใส่ใจเขาว่าเขาต้องการสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าเรายัดเยียดให้เขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคือเราต้องตระหนักในส่วนของความต้องการของแต่ละฝ่ายด้วยไม่ใช่ว่าทำอะไรจนแบบว่าลืมความเป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็ทำอะไร
ค่ะ อืมแบบนี้ก็ไม่เอานะอืม
ใช่ไปบังคับเขาซะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ ต่อมานะคะรบร้างความทรงจำที่เลวร้ายค่ะ
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเคยแอบไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง
อะยังไงต่อล่ะ
อ้วนดำเราคือเราอ้วนดำแต่เราทีนี้อ้วนดำขำเตี้ยโอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรามีความเลวร้ายที่แบบว่าไม่พึงประสงค์ผู้ชายก็
อ่า ค่ะ อืม
อีเนี่ยเหรออีคนนี้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอตอนนี้เราทำตัวเองให้ดูดีขึ้นดูสวยขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรที่จะไปจำความคิดไอ้ที่ว่าเมื่อก่อนเราอ้วนดำเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืม
ถึงถ้าคุณเป็นอย่างนั้นคุณดูตัวเองให้สะอาด
อือหือ อือหือ
ให้ดูผุดผ่องให้ดูน่าคบหาน่าคบหาสมาคมน่าร
คนอ้วนอ่ะพี่ว่านะแบบว่าถ้าดูดีเออัน่ารักเนาะมันน่ากอดอ่ะ
ก นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณลบล้างความคิดอันเลวร้ายที่คุณเคยคิดว่าคุณเป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรมันจะทำให้คุณดู drop แล้วก็ทำให้คุณดูด้อยความมั่นใจในตัวเองคุณก็จะไม่มี
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่มีน้ำหนักตัวที่สูงนะคะที่ซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงแต่ทำไมเขาถึงโด่งดังและเขาสามารถแบบว่าผลักพลังของตัวเองออกมาเป็นบุคลิกของเขานะคะและเราก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขานะคะสามารถเติบโตได้ในวงการบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปกังวลนะคะในส่วนของความอ้วนหรือความไม่สวยของเรานั่นเองค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่จะสามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือความมั่นใจในตัวเองนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม แน่นอนค่ะ ค่ะ อืมนั่นเองใจสู้หรือเปล่าเนี่ยแต่สำหรับช่วงหน้านะคะนี่เลยเราก็จะพาไปพบกับสาวอีก30คนนะคะสำหรับความมั่นใจเลย
ถูกต้อง โอ้โห 30คนเลยสวยหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ชอบเลยเหรอเนี่ย
แต่สวยสิเจสวยมากด้วยนะคะสำหรับสาวสปอนเซอร์ที่เขาจะมาประกวดกันแต่เดี๋ยวเราไปติดตามชมในช่วงหน้านะคะเพราะว่าช่วงนี้
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้ O2 Flavogen พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย O2 Flavogen เท่านั้น
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ไหนน้องโบไหนคะไหนบอกว่ามี30สาวเลยฉันไม่อยากจะดูเลยช่วงเนี้ยฉันรู้สึกว่าอารมณ์เสียมากฉันรู้สึกว่าฉันมีคู่แข่งในชีวิตฉันต้อง30กว่าคน
ค่ะ แน่นอน คุณจะ เจ๊ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องๆ
อืม
เขาพกความมั่นใจมาเกินร้อย เขาได้มาประกวดนะคะสำหรับ
อืม
Miss Sponsor Premier League นะคะในปีนี้เลย
อืม หุย
เจ๊เชื่อไหมว่าทุก 30 คนเนี่ยนะคะ
อยากเห็นแล้วว่ามั่นใจยังไง
สวยมากแล้วก็เป็นที่หนักใจของกรรมการ แล้วก็ผู้ที่จะมีสิทธิ์ในเข้าร่วมการตัดสินเนี่ยเยอะมากเพราะว่าสวยจริงๆแต่กล้องเราบอกว่าไปขอพินที่หน่อย2คน
อืม ใช่ และที่สำคัญ
ล้อเล่น
และที่สำคัญเลยทำไมรู้ป่ะน้องบูมีเขาเรียกว่ามีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย
ค่ะ อืม แน่นอนเลยนะคะ ที่สำคัญพวกนี้นะเขารู้เขารักในเรื่องของกีฬาฟุตบอลเขาเลยมาแข่งด้วยนั่นเองนะคะ แต่จะเป็นยังไงไปชมเลยไหม
ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนๆชาวผู้หญิงอยากสวยนะคะ วันนี้ผู้พาคุณผู้ชมมาไกลมากเลยจนถึงจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขาได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดนะคะ ของการประกวดนี่เลยค่ะไทยพรีเมียร์ลีกนะคะของสปอนเซอร์ที่เขาได้จัดขึ้นนั่นเองนะคะมีด้วยกันถึง 30 หมายเลขนั่นเองค่ะ แล้วก็หมายเลขไหนนะคะจะเป็นครองใจคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ต้องคอยติดตามนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศภายในงานก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะผู้จะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์นะถึงกิจกรรมในวันนี้ว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ
เป็นอย่างดี แล้วก็จะได้รับการชื่นชมสนับสนุนจากนักบอลจากนักแข่งจากคนที่มาร่วมในงานนี้ทุกๆท่านตลอดไป ขอฝากกิจกรรม Meet Sponsor TPL แล้วก็กิจกรรมดีๆ ของทุกสปอนเซอร์ที่สนับสนุนวงการฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ
เรามีอะไรพิเศษ
มีความพิเศษก็คือถ้าสมมติว่าซื้อ sponsor can เนี่ยนะฮะแบบกระป๋องเนี่ยนะเราจะได้โค้ดลับพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เรากด SMS โหวตให้น้องๆเขาแล้ว
ค่ะ
เราตามด้วยโค้ดนี้
อ่า
คือธรรมดาเนี่ยเราจะเสีย 3 บาท น้องเขาได้
ใช่แล้ว
3 คะแนน แต่ถ้ามีโค้ดนี้จากการซื้อ
ใช่แล้ว
sponsor can เนี่ย
ค่ะ
จะบวก คูณ 2 ต้องบอกว่าคูณ
เป็น6 คะแนน
2 เป็น 6 คะแนน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวเพียงงามนามสิรินะคะ S1 ค่ะ น้องปุ๋ยค่ะ ยังไงนะคะ ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องปุ๋ย S1 ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะนฤทัยดวงชาติค่ะกิ๊กค่ะ ยังไงก็ฝากชาวชลบุรีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภาวรรณวรดิถีนะคะ ชื่อเล่นชื่อองุ่นเบอร์ S05 นะคะ ยังไงช่วยฝากช่วยกันโหวตเบอร์ S05 ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะบูพาคุณผู้ชมค่ะมาเกาะติดกิจกรรมที่ทางสปอนเซอร์ได้จัดขึ้นนะคะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะยืนอยู่ข้างๆแล้วค่ะ นั่นก็คือคุณสานิตหวังวิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สปอนเซอร์มีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะอย่างเด่นๆเลยอยู่ข้างหลังเรานี่คืออะไรคะ
ก็มีการประกวด Miss Sponsor TPL นะครับ อันนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่สนามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของรถของสปอนเซอร์ไฮดรอลิกถือเป็นเวทีเคลื่อนที่เรียกว่า mobile unit แล้วกัน
ค่ะ
ที่ทันสมัยนะครับสองกิจกรรมนี้เราต้องการที่จะสร้างสีสันให้กับวงการของการทำการตลาดเรื่อง
ค่ะ
Event Marketing จะเห็นได้ว่าการที่เราเข้ามาสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกเป็นปีที่ 2 สปอนเซอร์เป็นคนแรกนะครับที่จัดกิจกรรมมากมายทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงกิจกรรมเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องการที่จะทำให้คนที่มาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนชมฟุตบอล
ค่ะ
นักฟุตบอล กรรมการทุกคนได้รับความสนุกสนาน
ค่ะ
มากยิ่งกว่าการมาชมฟุตบอลอย่างเดียว เรียกว่ามันเป็น performance ของ Event Marketing อย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าซื้อตั๋ว
ค่ะ อ่า
เดินเข้าไปชมจบ
ค่ะ
ผมมีทั้งสปอนเซอร์ slushy
ค่ะ
มีทั้งป๊อปคอร์น
อืม
มีทั้งการประกวด Miss TPL
ค่ะ
มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าสอดคล้องกับคอนเซปต์ของสปอนเซอร์ที่ว่า Go Together
ค่ะ อ่า
สนุกไปด้วยกัน สดชื่นไปด้วยกันนะครับเลยทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้ววันนี้นี่ได้30ผู้เข้ารอบเลยใช่ไหมคะตรงนี้น้องๆเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาแค่ไหนคะจนกว่าจะได้มาเป็น30คนในวันนี้ค่ะ
ตอนแรกมากันเป็นร้อยนะครับ ผมก็ถือว่า
อ่า
เกินความคาดหมาย เนื่องจากว่าในวงการเกี่ยวกับกีฬา
ค่ะ
แทบจะยังไม่เคยมีการประกวดของมิสสปอนเซอร์หรือเรื่องเกี่ยวกับ activity ด้านกีฬาชัดเจน เพราะคนที่มาเนี่ยต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นอกจากบุคลิกดีแล้วต้องมีความรู้เรื่องกีฬา โดยเฉพาะฟุตบอล
ไก่กาไม่ได้
ใช่
อ่า
เลยกลายเป็นว่ากลับกลายเป็นว่าผู้หญิงสนใจกีฬาฟุตบอลเยอะกว่าที่คาดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเป็นพลังเงียบในเรื่องของการดูฟุตบอลแข่งขันฟุตบอล เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เปิดโอกาสครับ ให้น้องๆได้ออกมาแสดงความสามารถ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชักชวนให้คนไทยทุกคนมาสนใจเรื่องกีฬาสนใจสุขภาพ
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นนี้ ปีนี้ไม่ใช่ปีเดียว
แน่นอนต้องเป็นกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนเลยใช่ไหม
มีปีต่อๆไป ครับผม
แล้วผู้ที่ได้ที่หนึ่งนี่เลยเขาจะมีหน้าที่ยังไงบ้างคะที่เขาต้องได้รับมอบหมายอะค่ะ
ก็จะเป็น Miss Sponsor Ambassador นะครับ
ค่ะ
ก็จะไปตามสนามต่างๆ
อืม
ไปประชาสัมพันธ์ ไปสร้างสีสัน
ค่ะ ค่ะ
ไปให้ความรู้ด้านกีฬา
ค่ะ
ไปร่วมเชียร์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ทำให้ผู้ชมเข้ามาชมในสนามของแต่ละสนามมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบกับเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ด้วย นะครับ
โอ้ยความพิเศษเลยค่ะ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
เราไม่ได้ใช้คณะกรรมการอย่างเดียว
ค่ะ
เราให้ผู้ที่เข้ามาในร่วมงาน
ค่ะ
นักบอลก็ดีคนดูก็ดีเข้ามีส่วนร่วมโหวตด้วยเพราะฉะนั้นการตัดสินนี้
ค่ะ
สะอาดผ่องใสแน่นอนครับผม
รับรองว่าได้คะแนนจากผู้ที่เข้ามาชมด้วยแน่นอนเลยนะคะไม่มีทางหมกเม็ดแน่นอนแต่อย่างใด
แน่นอนครับ
ขอถามนิดนึงค่ะในปี54นี้สปอนเซอร์มีการตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเราก็มีการเติบโตจากปีที่ผ่านมานะครับถึงประมาณ2หลักหรือเขาเรียกว่า2 digit
อืม
เราเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ที่มียอดขายอันดับหนึ่งมี Market Share อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำในตลาดนี้มานานแล้ว
ค่ะ
เราเริ่มจับการแข่งขันเรื่องของสปอนเซอร์
ค่ะ
TPL ปีนี้เป็นปีที่ 2 และยังมีต่อเนื่องไปถึงปีหน้า
ค่ะ
กีฬาอื่นๆก็มีเรื่องบาสเกตบอลสปอนเซอร์ Thailand Championship
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการแข่งขันอยู่นะครับแล้วเราก็ไปร่วมแจมกับกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ อืม
ของโรงเรียนก็มีนะครับทุกเพศทุกวัยทุกระดับเราเข้าไปร่วมตามที่จะมีคนขอมาเพราะฉะนั้นเราไปเพิ่มความสนุกสนานสีสันในคอนเซปต์ของเราสนุกด้วยกันสดชื่นด้วยกัน
ค่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากที่สปอนเซอร์นะคะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการแข่งขันฟุตบอลต่างๆเลยได้ร่วมเป็นสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
ทำให้ยอดขายกระตุ้นทางการตลาดดีไหมคะ
ดีครับปีที่ผ่านมาเราโตขึ้นถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้เราก็คาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึงแม้ว่าฟ้าฝนอากาศจะไม่เป็นใจ
อืม ค่ะ
แต่ด้วยกิจกรรมที่เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมาเห็นใช่ไหมก็คือว่าไม่ได้แค่มาขายของไม่ได้แค่มา
อ่า
sampling
ค่ะ
แต่สร้างสีสันมากมายเชื่อว่าในปีนี้และปีต่อๆไปโดยเฉพาะปีนี้ครึ่งปีหลังอยากจะให้จับตากิจกรรมของสปอนเซอร์รับรองสนุกแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายอยากจะให้พูดถึงความเชื่อมั่นที่ทำให้ผู้บริโภคมอบความไว้วางใจให้กับเราอะค่ะ
ครับผมเครื่องดื่มของเรานะครับเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่เกลือแร่คือ1 ใน 5ของสารอาหารหลักที่จำเป็นต่อร่างกาย
ค่ะ
ทุกครั้งที่เสียเหงื่อเราไม่ได้เสียเฉพาะน้ำเราเสียเกลือแร่ เรามีงานวิจัยสนับสนุนเครื่องดื่มเราเยอะแยะมากมายทำตลาดมาแล้ว 26 ปี
อืม
นะครับมียอดขายอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จงมั่นใจเลยครับว่าการทำตลาดในลักษณะแบบนี้ของเราที่เปิดเผยจริงจังและก็ทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
จะช่วยให้ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ค่ะ
ไม่เฉพาะออกกำลังกายแค่นั้นนะครับเสียเหงื่อจากการทำงานหรือแม้แต่มาเที่ยวจะเห็นได้ว่าสปอนเซอร์สลัชชี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเพื่อความสดชื่นนะครับแล้วก็มีประโยชน์ดื่มสปอนเซอร์ครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะรวมไปถึงกิจกรรมที่มีเยอะแยะมากมายอยากจะให้ติดตามยังไงบ้าง
ครับผม
ค่ะ
กิจกรรมการดูฟุตบอลปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มีสีสันมาก ใครที่ไม่เคยมาดูฟุตบอล ผมอยากให้มาที่สนามไม่ว่าสนามไหนก็แล้วแต่ จะได้เห็นนะครับว่าฟุตบอลไทยไม่แพ้ฟุตบอลต่างประเทศ จะได้พบกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับของผู้ที่ร่วมสนับสนุนเพื่อจะพัฒนาวงการ จากสนามนี้จะเห็นได้ว่าผมเชื่อว่าคนไม่ต่ำกว่า 5,000 คนแน่นอน
อืม
ยังไม่เคยมีกิจกรรม outdoor กีฬาประเภทใดที่เสียเงินนะครับ
ค่ะ
เสียเงินค่าบัตรแล้วได้รับการตอบรับขนาดนี้ เพราะฉะนั้น อย่าพลาดโอกาส
ค่ะ
ใกล้สนามไหน ใกล้ทีมไหน รักทีมไหนเชียร์ทีมไหน ไปดูด้วยตัวเองครับ แตกต่างจากการดูทีวีมาก
ค่ะ
ขอฝากกิจกรรมสปอนเซอร์ TPL นะครับไว้กับประชาชนชาวไทยทุกๆท่านด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของสปอนเซอร์ค่ะในวันนี้นะคะและต้องขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับบุญในรายการค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเห็นแล้วอิจฉาน้องๆทั้ง 30 คนมากเลยทีเดียวนะคะเพราะเขาทั้งสวยแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลด้วยนั่นแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องกลับไปพบกับบูแล้วก็เจ๊พลอยในสตูดิโอกันก่อนเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้บูร้อนมากเลยละค่ะ
พูดและเบื่อมากเลยเดี๋ยวนี้ทำไมผู้หญิงเขาเก่งกันเหลือเกิน
เจ๊ อืม เด็กสมัยนี้เขาสวยนะความสามารถเขาก็เยอะแยะมากมายเลยจริงๆ
ใช่ อืม
ขึ้นไปบนเวทีดับได้อาจตายได้ถ้าขึ้นไปบนนั้น
เออ นี่เลยน้องบูล่าสุดเลยมีการประกวดนะ
อ่ะ
Miss Thailand Universe สวยมากๆ
อืม เจ๊ใช่ไหมแล้ว
เป็นคนไทยแต่ว่าอยู่อังกฤษเดี๋ยวเรามีนำเสนอเขาในคราวหน้าดีกว่าเนาะ
โอ้ อ่า อ่ะได้นั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้น่าเสียดายค่ะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะพบกันใหม่นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ